เริ่มงานมื้อแรกหลังที่จอดมาหลายมื้อ ต้องเช็คน้ำมันเครื่องจักหน่อยกันนะ ขับมาบ่ทันเช็คน้ำมันเครื่องจักเทื่ออยู่ น้ำมันเครื่องก็ยังยุบหน่อยหนึ่งอยู่ เขาเติมให้ซ้ำนี่เนาะ ที่ซ้ำนี่แหละ เช็ครถเช็คราเช็คกระบะก่อน เอาเช็คเบิ่งกระบะก่อน ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ หยุดงานตั้งแต่วันที่ 28 ครับ หยุดตั้งแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองครับ เริ่มงานมื้อแรกก็เช็ครถเช็ครา เช็คของเช็คหยังเช็คกระบะรถเฮามีสิ่งเจือปนลงบนกระบะบ่ เศษขี้เลื่อยเล็กๆน้อยๆก็จะน่าจะถืกหมอกพองเบิดแล้วครับ เอาสำหรับปี 69 นี่ก็ขอให้มันๆตลอดปี สู่ผู้สู่คนนะครับ เช็คเบิ่งเรียบร้อยก็น่าจะได้กวดแน่อยู่ดอกครับ เบิ่งทางหลังดู โอ้ กวดดำกันครับ ประมาณนี้แหละ